คอเลสเตอรอลสูงคือจุดเริ่มต้นของโรคร้าย ระดับคอเลสเตอรอลที่สูงเกินไป อาจเป็นต้นเหตุของโรคร้ายแรง ทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดแดงแข็ง หากปล่อยให้คอเลสเตอรอลสะสมในหลอดเลือดแดงโดยไม่รีบรักษา หลอดเลือดจะค่อยๆตีบลงจนเกิดการอุดตัน กระบวนการนี้ทำให้การไหลเวียนของเลือดถูกจำกัด ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวม และเพิ่มความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อนต่างๆ การป้องกันควรเริ่มต้นด้วยการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันทรานส์สูง เช่น ของทอดและของมัน ซึ่งจะเพิ่มระดับไขมันตัวร้าย LDL และลดไขมันดีอย่าง HDL ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น แอปเปิ้ล ฝรั่ง บรอกโคลี และคะน้า รวมถึงหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ เพราะทั้งสองอย่างนี้ส่งผลต่อระดับ HDL และการสะสมของไขมันในร่างกายค่ะ คอเลสเตอรอลสูง อาจทำให้เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอลที่เป็นอันตราย บนผนังหลอดเลือดแดง เกิดคราบสะสมที่สามารถลดอัตราการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดแดง ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ เช่น มีอาการเจ็บหน้าอก หากหลอดเลือดแดงที่ส่งเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้รับผลกระทบ เราอาจมีอาการเจ็บหน้าอกจากหลอดเลือดแดงที่หัวใจตีบ และอาการอื่นๆของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ หัวใจวายหากลิ่มเลือดเกิดหลุดออกไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดทำให้หลอดเลือดแดงอุดตัน ซึ่งถ้าหากเลือดไหลเวียนไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของหัวใจหยุดลง จะทำให้มีอาการหัวใจวายได้ค่ะ โรคหลอดเลือดสมองจะเกิดขึ้นเมื่อมีลิ่มเลือดไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนหนึ่งส่วนใดของสมอง ซึ่งทำให้หมดสติและเป็นอัมพาต ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399